สวัสดีเพื่อนๆที่เกิดในวันศุกร์ทุกคนค่ะ สัปดาห์นี้เปิดไพ่ทำนายดวงระหว่างวันที่ 10 ถึง 16 มีนาคมนะคะ ไพ่ในเรื่องทั่วไปเป็นไพ่สี่เหรียญ ช่วงนี้ใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังในทุกๆเรื่องค่ะ โดยเฉพาะเรื่องการเงิน ประหยัดอดออม เพื่อสร้างความมั่นคงในอนาคตค่ะ เรื่องการเงินนั้นเป็นไพ่เก้าเหรียญ การเงินสัปดาห์นี้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวค่ะ มีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนใหญ่ ได้ทรัพย์มรดก เป็นไพ่เศรษฐีท่านหนึ่งเลยนะคะ ส่วนการงานขึ้นไพ่10ไม้เท้า งานเยอะ ทำงานจนไม่มีเวลาพักผ่อน เป็นงานที่ต้องทำเองทุกอย่างไม่มีคนช่วย แต่ด้วยความขยันทำให้งานออกมาสำเร็จดี มีความมั่นคงค่ะ เรื่องสุขภาพเป็นไพ่7เหรียญ ส่วนใหญ่แล้วแข็งแรงดี แต่ก็ควรหาเวลาพักผ่อนบ้าง ทำงานหนักเกินไปสุขภาพร่างกายจะแย่เอาค่ะ เรื่องความรักขึ้นสี่ไม้เท้า คนโสดมีโอกาสเริ่มต้นพูดคุยกับใครบางคน แต่ต้องระวังอาจจะเจอคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วมาจีบนะคะ ให้ดูดีๆก่อน ส่วนคนที่มีคู่ความรักสดใส มีความสุข ได้อยู่ร่วมกัน มีกิจกรรมร่วมกัน ความสัมพันธ์มั่นคง ถ้ายังไม่แต่งก็มีเกณฑ์มั่นหมายแต่งงานแน่นอนค่ะ